ค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะ ตามหัวข้อคลิปเลยเดี๋ยวจะมาแกะบั้มน้องดรีม Hot Sauce กัน แล้วเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปเอาอัลบั้มน้องดรีมที่สยามก่อนแล้วเดี๋ยวไปแกะกันที่บ้านของคุณ Dlaya กันนะไป ฮัลโหล เปิดเร็ว ไปเข้าบ้านกัน
เย้ ถึงกันแล้วนะคะ ก็คือไปรับมาแล้ว มีบั้มทั้งหมด3อัน มีเวอร์อะไรบ้างนะ อันนี้สีแดง Crazy
Crazy
Balling
Balling แล้วก็ Chilling
แล้วก็สีเหลือง Chilling นะคะนี่
โอเค
เป็นบั้มน้องดรีม
นี่คือเดินทางไปเพื่อ
เพื่อเอาบั้มโดยเฉพาะ <laughs> ถอไปถึงตั้งไกลก็คือไปเอาบั้มโดยเฉพาะนะคะ
ทีนี้ก่อนที่จะแกะบั้มกัน
อือฮึ
เรามีคำถามมาสัมภาษณ์
โอเค
ไปที่คำถามแรกของเรา
อ่ะฮะ
เป็นติ่งใช่ไหม
Yes
อ่ะติ่ง NCT เนี่ยได้ยังไง
ย้อนไปตั้งแต่สมัย ตั้งแต่เดบิวต์อะคือความเราเป็น stan ตึกชมพูอยู่แล้วใช่ไหมเราตาม EXO ตามอะไรมา
อือฮึเป็นทาส SM นี่เอง
ก็เห็นแบบ เห็นน้องแบบตั้งแต่ SM Rookie แต่ก็แบบยังไม่ได้ตามเลยจริงจังจนมาแบบมาเริ่มรู้จักจริงๆก็คือ The Seven Sense The Seven Sense แล้วก็คือ
อืม
โอ้โอเควงนี้โอเค NCT แล้วก็จนมาตามจริงๆอ่ะก็คือ Chewing Gum น้องดรีมทำแบบเจโน่คือทำใช่คือเจโน่ทำแบบเป่าลูกโป่งอะแบบอ้อลูกก็เลยแบบ
ชูวิงกัมใช่ไหม
ตาม NCT ตั้งแต่นั้นมาจนปัจจุบัน แล้วเธอล่ะ
<laughs> ก็ติ่งมาจากจรดา <laughs> ก็คือเริ่มติ่งจากแบบ
อ่านฟิก
อ่าน fic แล้วก็แบบมาตามจริงๆแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ซื้อบ้างเพราะเราไม่มีตังค์ค่ะ
อืม ค่อยๆเก็บไป
เรามีตังค์ก่อนเนาะ
ค่อยๆเก็บไป NCT มันมีอีกหลายปีหลายชาติหลายภพ
อือหือ เมนใคร
เมนใครใน NCT ถ้าคนแรกก็คือเจโน่ที่ทำให้โดนตกอะไรอย่างนี้คือเรามีเมนทั้งหมด
อ่าฮะ
4 คน
อืม
จากทั้งหมด 23 คนก็คือมีแจยอนเตนเจโน่แจมินก็คือเรียงตามเลยนะคะ แจเตนโนมินค่ะ เราเธอละเมนใครบ้าง
ดูจากหน้าจอเดี๋ยวจะขึ้นภาพหน้าจอให้ <laughs> นี่ก็คือคนที่ฉันติ่งทั้งหมด ก็จะมีแจฮยอน มีมาร์คลี มีวินวิน แล้วก็มี แฮชาน สี่คนเหมือนกัน
เงาสิ
ชิปคู่ไหน
อ่ะอย่างที่บอกไปตะกี้เลยแจเตนโนมินเอาทุกคู่เลยไหม แจเตนโนมิน
อือฮึ
ซองเลอร์มาร์คยอกโดแทจอนอิลยูวิน
ตัวแท้ อ๋อเออ
ทั้งหมด7คู่อ่ะ
<laughs> นึกไม่ออก
แต่ถ้าแบบ ship หลักๆก็คือแบบ แจเตนกับโนมินที่จะแบบหวีดหนักมากคู่อื่นก็เหมือนมี moment มาบ้างต่อไปก็หวีดตามทวิตเตอร์ปกติทั่วไปแล้วเธอล่ะ
อือฮึ เดี๋ยวจะขึ้นภาพหน้าจอให้ดูอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ก็คือเอาจริงๆก็ตามนี้
เออ
ก็จะมีจอนแจ
อืม
ที่จริงจอนแจก็จะมีแจโดกับโดเตนมาด้วย
อืม
<laughs> แล้วก็ออเตน แล้วก็จะมี มาร์คมินวินเตนแล้วก็
ลงเหลือง
ดงเหริน <laughs> จะบอกแฮเหรินจะบอกแฮเหริน
<laughs> คู่จิ๊บตัว ความแบบความคือเราเป็นพี่น้องกันใช่ป่ะ
อือฮึ
แล้วแบบ ship คนละคู่อ่ะอยากจะบอกเลยนะทุกคนว่า ต่อให้เราจะ ship คนละเรือคนละคู่ เราก็อยู่ด้วยกันได้
เราไม่เคยตีกัน
ถ้าเราไม่ประสาทแดกใส่กันเราไม่ยกเรื่องคู่ ship มาคุยกันเราอาจจะหวีดต่างใครต่างคนต่างหวีดอะไรของมันแต่เราไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกันมันก็จะไม่ทะเลาะกัน
อือฮึ อืมตามนั้น
บอกไว้ก่อน เพราะฉะนั้นอยู่กันมา20กว่าปีก็ไม่เคยตีกันเลยงงมาก
โอเคเราจะแกะบั้มกันได้แล้วใช่ไหม
โอเคแกะภาพกันเลยค่ะ
Let's time
เราจะมาแกะอะไรกันก่อนดี
เรียงตามเลยไหม
โอเคงั้น
Crazy ก่อน
นี่คือที่ทำสีผมมาพร้อมมาแกะบั้มน้องดีมเฉพาะคือ Hot Sauce สีแดงเริ่มจาก Crazy ก่อนนะคะนี่ Crazy
ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย อืม
Crazy นะคะ ทุกคนคิดว่าเราจะได้การ์ดใคร จะบอกว่าคัตเตอร์อันเนี้ยเป็นคัตเตอร์ศักดิ์สิทธิ์มาก
คัตเตอร์คู่ใจ
ใช่แกะมากี่ปีก็คือไม่ได้ตัวเต่งก็คือต้องได้มินสักทีเหรอวะ ก็จะ โอ้ยลุ้นตั้งแต่แกะบั้มน้องดีมาทุกคนยกเว้นอินจุนคนเดียวถ้าสมมติแกะหมดนี้แล้วอินจุนไม่มาหารู้เลยนะคะว่าอินจุนไม่รัก
รู้เลยนะคะว่าอินจุนไม่รัก
<laughs> รู้เลยนะคะว่าอินจุนไม่รักเนาะ
ว่ามันก็ต้องได้สักวันแหละ
เฮ้ยคือแกะบั้มน้องดีมาทั้งหมดอ่ะอินจุนไม่เคยมาหาเลย จะบอกว่าที่ของเรานะการที่จะได้เมนอ่ะ
กำลังจะถามเลยว่ามีวิธีเรียกเมนยังไง
เราจะไม่เคาะแต่คือด่าเว้ยแบบไม่เชิงด่าแบบเสียหายๆนะแต่แบบ ไม่รักแม่แล้วใช่ไหม feel อย่างนี้ตอนแบบแกะบั้มมาแล้วก็วันนี้ก็คือพกเครื่องรางของขลังมา เอาวางไว้
อ่ะประดับประดับ
เอาวางไว้วางไว้วางไว้โอเค รักแม่ไหมลูกรักแม่ไหม เนาะ มาแล้ว นี่อันนี้คือ Crazy นะคะ
นี่ด้วย
เราจะมาแกะแบบน้องจะมินไหมเอาไหม หนึ่ง วู้ ว้าย
เออ
โอ้ยออกมาไม่หมดอะไรอ่ะ
นี่ไงนี่ไงมันอยู่
อ๋อ เป็น photocard
มันต้อง
S M มึง
มันติดกาวดีไปหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> มันติดกาวดีไปเหรอ
S M S M มาแล้ว
อ่า
นี่อันนี้อ่ะให้เธอเปิด เป็นไร เป็นไร
<laughs> เปิดมาก็เจอเลย
ไม่คือเขาจะเรียงแบบมาคือเขาจะเรียงตามอายุมาร์คอินจุนเจนโน่แฮชานเจมิน
อ่ะตรงนี้ตามนี้ใช่ไหม
ใช่ตามนี้เลยก็คือเรียงตามอายุนะคะ
เปิดมาก็คือเจอนี้แล้วฉันก็ตายเลยค่ะ
<laughs> มาร์คลี
โอ
ใช่
้
ให้ดูแบบเป็นพลางๆตัวอย่างแล้วคิดว่าหลายคนน่าจะเปิดดูกันแล้วเนาะ
อือหือ
ส่วนอันนี้ก็เป็นสติกเกอร์ SM ทุกบั้มของ NCT มีสติกเกอร์หมดยิ่งของน้องดรีมทุกบั้มคือแบบอย่างน้อยมันต้องมีแปะอะไรเงี้ยแบบรอยสติกเกอร์หรอกูว่าไปอันนี้เป็นสติกเกอร์แล้วก็เป็น thanks to ที่ใหญ่มากน้องเขียนกันเองหมดซึ่งถามว่าอ่านรู้เรื่องไหมอ่านไม่รู้เรื่องไปปิดไป มาแกะโปสเตอร์กันก่อน สิ่งแรกที่สุ่มในบ้านนี้คือโปสเตอร์เอา แกะ ใช่ไหม
ฮะ
ไม่รู้
ปิดตาไว้นะ
อินจุน
รู้เลยนะคะว่าอินจุนไม่รัก
อินจุนรักเราแล้ว
ขอแสดงความยินดีด้วย
คือไม่ได้เป็นอินจุน
<laughs> อาจจะเป็นเพราะนอกสถานที่หรือเปล่า
คือไม่ได้เป็นอินจุนเว้ยแต่รู้สึกว่าแบบแกะมาไม่เคยเจออินจุนเลยอินจุนมาหาแล้ว
ยินดีกับเขาด้วยนะคะ
ยินดีกับเขาด้วยนะคะ
ส่วนอันนี้เป็น photobook นะคะเดี๋ยวเรา
มันจะมีการ์ดอยู่ข้างในใช่ไหม
ใช่ รอนะ เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ
จะให้นี่ดูก่อนไหม
วางไว้วางไว้
เอาวางไว้ก่อนนะ
อ่ะอันนี้ก็เป็น photobook นะคะ photobook นี่ ก็คือเอาให้ดูพังๆก่อนเนาะ โอ้ น่ารักก็จะเป็นแบบ นี่
ดูดีมาก
ใช่ไหม
อันนี้คือ SM เขาขายซอสเพื่อใช้หนี้ใช่ไหม
<laughs> อันนี้ คือแบบดีมาก ดีเลยแบบดีแบบดีจัดๆแบบโอ้ my god
อืม จะเอามายังไงให้ไม่หลุด
นี่นะคะ shipper น้องมินทั้งหลายเป็นหน้าที่เจโน่เลือกนะคะว่าชอบหน้าไหนมากที่สุด เอาไป
อ่ะอยู่นี่อยู่นี่อยู่ที่มือ
อ่ะ มารุ้นไปพร้อมๆกันฉันจะสติแตกไหมอะ หนึ่ง สอง อะไรอ่ะโอ้ยน้องเลอ ใบนี้น้องเลอใบนี้ไปหาทุกคน น่ารักเป็นคาเฟ่นะคะ นี่อีกอันนึง เห็นแล้ว
เห็นลายเซ็นข้างหลัง
จีซอง ซองเลอโอ้ยรักคุณแม่
อุ้ย
นี่ซองเลอนะคะ
เขาคู่กันเขาก็ต้องมาด้วยกันใช่ไหม
ใช่
อือหือ
เป็นอินจูนนะคะอู้ หล่อจังลูก ไป เจโน่ <laughs> เจโน่
เจโน่ยังไม่มานะเจโน่เมนนางยังไม่มานะ
เจโน่ เจโน่อุ้ยใจเต้นหมดแล้วอ่ะอันนี้ว่ะ
มันเป็นแดงเขียวเหลืองใช่ไหม
ใช่อันต่อไปก็คือเป็นเวอร์อะไรวะบอลลิง
ถ้าเกิดใครจำชื่อไม่ได้ก็สีเขียว
บอลลิงนะคะ
อย่างเช่นเราแบบเป็นคนหนึ่งที่จำชื่ออะไรไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่เราก็จะจำจากสีเอา
บอลลิง ตื่นเต้นมือสั่นหมดแล้วอะ ตายละคัตเตอร์ คัตเตอร์
บางทีมันก็ <laughs> ดีเกินไป
คัตเตอร์ แต่เวอร์เนี้ยตอนนี้นะคะที่เกาหลีสีเขียวหมด
อือหือ หมด
ทุกที่ SM Store ก็คือหมด เนาะ น่ารัก ทำไมดูรุนแรงกับบ้ามเอาอีกแล้ว
ทำไมมันไม่ลงมาอีกแล้ว
ทำไมมันไม่ลงอ่ะ SM ฮัลโหลเล่นตลกรายการ ไม่ออกเอาออกดิ
อือหืออือหือ
แล้วก็ตามเคยค่ะเป็น สติกเกอร์สีเขียวแล้วก็เป็น thanks to แล้วก็โปสเตอร์
ในที่สุดก็ออกมาแล้ว
ก็มาร์คเหมือนเดิมนั่นแหละเธอจะตื่นเต้นแหละก็มาร์คเหมือนเดิมนั่นแหละ
ก็เผื่อแบบเปิดออกมาแล้วตายอีกเขาเนี่ย เอ้า
หล่อจริงๆอ่ะอันนี้นี่ใบแรกนี่แต่คืออันนี้มันเหมือนกับว่ามีทั้งหมดสองชุดมั้ง
อ๋อ
เสร็จปุ๊บแล้วก็เป็นมาร์กอีกรอบหนึ่งอู้หล่อ
อืม
ปล่อยให้นางเพ้อไปเรามาดูโปสเตอร์กันดีกว่า5 4 3 2
อุ้ย น้องโน่
แฮชานค่ะ
เอาเหรอ มองผิดเมื่อกี้มองในเนาะมันอยู่ไกลไป
ฉั นมาแกะกับ เนี่ยน้องแฮชน้องแฮชนะคะ มาร์คลียอก
โอเคโอเค
มือสั่นหมดแล้วเนี่ย การ์ดอยู่ไหนวะ
เนี่ยติดแล้วติดแล้วติดมือมาแล้ว
อ่ะอันนี้ก็เป็นอัลบั้มนะคะ อู้ ดีมากเลยอะ เวอร์นี้เป็นเวอร์ที่เจโน่แบบ หล่อแบบหล่อหล่อแบบแตกแตนมากแบบ oh my god oh my god คือดีมาก นี่ ค่ะสีเขียวอ่ะ
อือฮึ
ไป
หน้าที่เก็บ
หน้าที่เก็บแล้วเธออยากดูอะไรเธอดู เอาล่ะ 1 2 3
มองไม่เห็น
อินจุน
<laughs> นี่คือ
อินจุน
ยินดีกับเขาด้วยนะครับ
บ่นเขาเยอะเขาเลยมาหาซะเลย
อินจุนมาแล้วค่ะ ไปถัดไป 5 4
แฮชาน เป็นนึงนะมองไม่เห็น
โอ้ my god น้องเจมินค่ะ เก็บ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 โอ้ยบัมสุดท้ายเจโน่ไม่มาหาเลยอ่ะไม่รักเขาแล้วใช่ปะเอ้ยดึงดราม่าอีกแล้วลูก เฮ้ย
หืม
ออกมาจะครบแล้วเนี่ยขาดม้ากับเจนี่กับขาดม้ากับเจโน่ อินจุน
เออว่ะ
อินจุนแฮชานเจมิน ขาดม้ากับเจโน่อีก2 คนมา5 คนแล้ว
ต้องได้แล้วไหมล่ะอันสุดท้ายอ่ะ
แล้วเดี๋ยวก่อนจบคลิปฉันก็จะฝากโปรโมทว่าใครอยากแลกการ์ดทักมาได้นะคะ <laughs> อยากได้คาเฟ่เจโน่อ่ะ บัมสุดท้ายแล้วนะคะ
ชื่ออะไรนะ
Chilling
Chilling โอเค Chilling
ไม่ชิลแล้วตอนนี้คือแบบเหงื่อแตกพักๆแล้วแบบเจโน่ เจโน่ เจโน่ เจโน่
ถ้าเกิดข้างบ้านด่านี่ไม่ต้องสงสัยนะข้างบ้านด่านี่ไม่ต้องสงสัยนะ
ขอโทษข้างบ้านหลอด ขอโทษด้วยค่ะ เฮ้ยแต่บัมนี้รู้สึกว่าดีมากเลยที่ว่าสติกเกอร์อะ แบบ แปะมาให้กับบัมเลยเราไม่ต้องมานั่งลอกจากซีลเองเพราะแบบปกติแต่ก่อนชอบแบบติดมากับซีลอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องมานั่ง
เอาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เราต้องมานั่งแกะกันเอง เก็บแบบดีๆก็ได้ไม่รุนแรงแล้วแม่ไม่รุนแรงแล้วลูก อ่ะเก็บ แล้วเธอก็
ค่ะ แล้วฉันก็มโนต่อไป
<laughs> เฮ้ย
โอ้แป๊บหนึ่ง
อ่ะ อันนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ นี่สติกเกอร์สีเหลือง เนาะอุ้ย
ก็คือนางติดกาวมาตรงนี้ด้วย
ใช่
<laughs> เพื่ออะไร
ใช่อู้ อู้ เอา อันนี้เป็นไปละไป
อยู่ไม่ไหวแล้ว
ไป อู้ มาเกียวก็มา
มาก
เจโน่อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนกรอบรูปตรงนั้นเอามาขึ้นแทน
เฮ้ยมาคือแบบมาร์คดีมากเลยอะนี่ดูน้องเจมินดิ เฮ้ยน้องเจมินดีมาก
Oops.
คือ เหมือนแกะบ้ามงวดในอินจุนรักอินจุนหลง เนาะเฮียเหลิน ดูเจโน่ ดีมากอัญเชิญค่ะ และแล้วคือตะเกีย
อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุค่ะการหลุดมาแล้ว เป็น แฮชานค่ะ เป็นน้องแฮชนะคะแล้วก็
อีกคนหนึ่งยังมองไม่เห็น
อีกคนหนึ่งมองเห็นแต่ให้เดาอ่ะ ไม่มาร์กก็จีซอง เห็นหัวแวบๆตะเกีย5 4 3 2พักจีซองค่ะ พักจีซอง
อืม
พักจีซองค่ะ น้องจีซองมา2อันเลยมาส่งใบเลยก็คือ ไม่ซ้ำกันเลยคาเฟ่ โอ้ใครอยากแลกคาเฟ่ทักมาได้นะคะ รับแลกเจโน่จามินค่ะ น้องจีซอง
ต้องลุ้นโพสต์ต่อใช่ไหม
ใช่เหลือโปสเตอร์อีกใบหนึ่ง
เผื่อเผื่อโน่จะมาในโพสต์ Pride for นางนะคะ เว้ยมันดิงดิงมาลังมาเรียงมันน่ารักมากเลย
จะเป็นลมละ ใช่ไหมน่ารักเนาะ เอาล่ะ โปสเตอร์
อย่างน้อยก็ยังได้ อย่างน้อยนางก็ได้จามินนะ
น้องจะมีรักแม่มาก คือแกะบ้ามครั้งที่แล้วอะได้ออจามินเว้ย แล้วแบบ น้องจะมีรักคุณแม่ แล้วคือจะบอกว่าคืออยากได้ใบนี้เพราะใบนี้แบบ มันหายาก
ไหนอะ
แล้วคือสีเขียวอะแบบ
อ๋อสีเขียวมันก็หมดไปแล้ว
สีเขียวมันหมดไปแล้วแล้วแบบใบนี้หายาก อย่างน้อยฉันไม่ต้องไปตามหาซื้อใบนี้แยกคือฉันค่อยไปหา สรุปนะคะ SM ไม่แถมบัฟไม่แถมการ์ดเกินไม่ให้หน่อยหรอ
เอาจะเอาการ์ดเกินด้วยนะ
เรา เฮ้ยคือเจอแบบเขามาแกะการ์ดใช่ป่ะ น้องเลอร์อะ สองใบแบบติดกันอะไรเงี้ยแบบโอ้ย
อือฮึ
นี่ก็คือการ์ดทั้งหมดที่เราได้มานะคะ
ที่เราได้ในวันนี้
อันนี้เป็น crazy นะคะ เป็น crazy แล้วก็เป็น boring กล้องตรงเนี้ย แล้วก็เป็น
น่าจะตรงแหละ
chilling อันนี้โพสใครนะ โพสอินจุน
มีอินจุนมีแฮชาแล้วก็มีแจมิน
โพสแฮชาแล้วก็น้องเจมิน ใครสนใจ แลกการ์ด ใต้เมนใต้
ใต้ description
คอมเมนต์ได้เลย mention มาได้อยากแลกไปไหน อันนี้เป็นโปสเตอร์นะคะ ว้าว ใหญ่มาก ใหญ่แบบ อันนี้รู้สึกแบบออกแนวแบบ 90 90 หน่อย พี่เต๋าสมชายหรือเปล่าคะ
ใช่ เต่าสมชัย
มีเคยเห็น ไม่รู้เต่าสมชายหรือบอสปฏิภาณ
เดี๋ยว insert ภาพให้เดี๋ยว insert ภาพให้
คือแบบเหมือนมีคนแบบมาเปรียบเทียบเจโน่รูปเนี้ยไปตัดเห็นลงในทวิตเตอร์อยู่ นี่คือ
โอ้
อุ้ยนี้หล่อ หล่อมากโอ๊ยบัง ไหน
จะมินลูกหน้างอคอหักเป็นประตูแม่กองเลยลูก
มูแต่แบบหล่อแบบอันเนี้ยสมควรค่าแก่การเอาไปอัดกบ ชนิดเท่มาก วู้ รู้สึกบั้มนี้ดูแบบเด็กๆดู โตขึ้นเยอะมาก เนาะ
คือจีซองโตมากเลย
มากเลยเนาะ
ไปดูชูวินกัมมาแล้วดูตอนเนี้ยคือแบบ
คนละเรื่องเลยอะ <laughs> น้องเลอใส่หมวกอันนี้น่ารักน่ารัก
เบเล่
ใช่
เห็นไอ้คาเฟ่แล้วนึกถึงไอ้เนี่ยภาพจอนนี่ที่ทำเพลง
แล้วเสื้อแบบเสื้อครอปแล้วหลอด แล้วคือตลกแบบ น้องแบบบาริสต้าสองคนมากเอาหลอดไปเสียบอะไรแล้วคือแจฮยอนก็บ้าดูดหมดนะแบบ น่ารัก
เป็นที่พอใจไหมวันนี้
ถึงไม่ได้เจโน่ก็ได้เจมินก็โอเคเพราะอย่างน้อยก็เป็น 1% ของการที่เราต้องไปตามหาการ์ดที่เหลือต่อเนาะว่า ต้องไปหาซื้อการ์ดต่อ
มีอะไรจะฝากถึงน้องโน่ไหมคะ
เจโน่รักแม่ไหม รักแม่ไหม นี่แม่เองแม่ไม่ใช่มัมมี่ แม่เป็นเจนเวนรักแม่ไหม แค่นี้ปิดพับใหม่แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับการแกะอัลบั้มทั้งหมด3เวอร์ซึ่งเดี๋ยวมี G-Well Case อีก ทั้งหมด3บั้ม ก็คือสั่งไปก็คือกะบั้มที่ต้องการนะคือไม่รู้ว่าร้านจะส่งอะไรมาให้ก็คืออยากได้เจโน่เจมินแล้วก็มา เนาะ3บั้มแล้วเดี๋ยวไปลุ้นการ์ดไปลุ้นโปสแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ วันนี้ บ๊ายบาย